อ่ะตอนนี้นะครับเราเจออุปสรรคนะครับในการต่อท่อนะฮะ ก็พอดีว่าเพิ่งใส่หัวตรงนี้เสร็จ นะครับนี่ทุกคนเห็นไหมนี่อันนี้เป็นหัวนะครับที่เราจะใส่ท่อ พี อี นะครับผมเราดึงยาวไปนะครับตอนนี้ก็ลองน้ำก่อนนะฮะแล้ว ปัญหามันเกิดจากจากข้างล่างตรงนู้นนะครับป่ะเดี๋ยวผมลงไปถ่ายให้ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
แล้วตรงนี้นะครับก็โอ้โหท่อหลุดนั่นเองนะครับว่าทำไมนะน้ำไม่ขึ้นไปนะครับผมทุกคนดูสิเห็นไหมไหลโจ๊กเลยนะครับดูเหมือนว่าไม่ได้ทากาวไว้ด้วยนะครับตอนนี้นะครับพ่อก็ได้ทากาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มัดเชือกเพื่อกันเหนียวด้วยนะครับนี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทากาวนะครับแล้วก็ เอาเชือกมัดไว้เนาะกันเหนียวนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูน้ำกันนะครับว่าน้ำเนี่ยนะครับผมออกหรือเปล่านะฮะ โอ้โหจะบอกว่า ทางเดินก็ไกลแสนไกลนะ เนี่ย เดินขึ้นไปนู่น ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วด้วย นะครับก็พยายามจะทำให้มันเสร็จเลย นะครับผมเพราะว่าบ่ายนี้เรามี ธุระที่จันทบุรีเนาะต้องไปซื้อท่อ พี อี อีก นะฮะ เพื่อมาต่อน้ำวันพรุ่งนี้นะครับ โอ้ดูแดดดิ <laughs> โคตรแรงเลย ดูมือผมดิ แดดเผาหมดแล้ว พอเดินมาจากข้างล่างนู่นนะครับผม นี่แล้วก็ขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะ สามร้อยเมตรได้ นะครับอ้าว มาทำไม ตอนนี้ข้าวก็เริ่มหิวแล้วด้วยนะ แต่ทำไงได้เนาะเราต้องเอางานให้เสร็จก่อนนะครับเลยอีกเลยทางนี้นะทางนี้อีก ไม่กี่ประตูก็เสร็จแล้วนะครับ ดูหมาผมดิ แม่ไม่ร้อนบ้างไงวะ ยางยังสดชื่นเลยนะ ยางนี่มันแน่นอนจริงๆนะ โกโก้เหมือนกันว่าจะถ่ายโกโก้ให้ดูขอเป็น คลิปหน้านู้นเลยก็แล้วกันนะครับ ติดตามไว้ก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมโกโก้ยังไม่ได้น้ำเลยแต่มันก็ ดูไม่เหี่ยวเท่าไหร่นะครับถือว่าอึกถึกทนอยู่นะครับ นี่ เดินใกล้จะถึงแล้ว นี่ทุกคนน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วเฮ้ยน่าจะแรงอยู่นะนี่เห็นไหม มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว เดินไปบอกแม่ก่อน น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว โอเคเลยน้ำ ท่อสามนิ้วนะครับ มอเตอร์ที่ใช้อยู่ก็ประมาณสามแรง นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ใช้ได้เลย แม่ผมน่าจะอยู่ข้างล่างอยู่นะ เออเรามีโทรศัพท์นี่เนาะเราก็ใช้โทรศัพท์โทรดิ เออ เมื่อกี้นะผมก็ บอกแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเขาถามว่าน้ำออกมากไหมนะครับก็เลยว่าเออลองขึ้นมาดูเองกันแล้วกัน นะครับ มากของแต่ละคนไม่เหมือนกันสำหรับผมว่าผมมองว่าเออมันก็ขึ้นมาดีพอสมควรนะ แม่ผมอาจจะมองว่าเอ้ยมันน้อยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ เออต้องขึ้นมาดูเองก็แล้วกัน จะชัวร์กว่านะครับ น้ำดูดิเห็นไหม เต็มเลย นะครับ เดี๋ยวเรานะครับผมสวมท่อเสร็จนะครับเป็นอ่าปิด เป็นเขาเรียกอะไรนะปิดหัวมันนะเนาะ อ่า ทีนี้น้ำก็จะไม่ออกแบบนี้แล้วนะครับ ทากาวปิดหัวให้เรียบร้อยนะครับถ้าเราไม่ปิดน้ำก็จะออกแบบนี้นะฮะ นี่นะครับท่อ พี อี เรานะครับเดี๋ยวเราก็จะทดสอบกันนะครับอันนี้ก็เพิ่งเจาะไปนะครับพ่อผมทำไว้ นะฮะ ที่เราจะไปซื้อตอนบ่ายนี้เนี่ยแหละนะครับอันนี้เนาะก็เป็นท่อ พี อี นะครับก็บอกว่าอยู่ไปเถอะนะครับยี่สิบปีก็ยังไม่เป็นไรนะครับโดยไม่ต้องฝังดินนะครับ น้ำใสน่าเล่นเนาะ อุ้ยเย็นดีด้วยเย็นมากเลย ถ้าทิ้งไว้นานๆนี่ ร้อนนะครับจุ่มแบบนี้ไม่ได้หรอกนะเหมือนแบบเป็นน้ำร้อนน้ำต้มอย่างนั้นเลยนะครับแต่นี่มันเพิ่งขึ้นมานะอุ้ยแต่เย็นมากเย็นมาก คือเปิดอย่างเงี้ยนะไล่ดูน้ำด้วยนะครับแล้วก็ไล่ดินออกมาด้วยนะครับที่มันตกค้างอยู่ในท่อนะฮะเก่งไหมปลูกโกโก้นะครับแต่ได้ข้าวมาด้วย <laughs> ตอนนี้นะครับก็ อ่ะก็เอาเป็นว่าน้ำนะครับผมออกมาดีนะครับแรงใช้ได้นะครับเดี๋ยวก็ลงไปเอาคัทเอาท์ลงก่อนนะครับแล้วก็ ปิดท่อเนาะอ่ามันต้องปิดนะครับถ้าเราไม่ปิดเนี่ยน้ำมันก็ออกอยู่แบบนั้นนั่นแหละนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube กะทิลูกชาวสวนด้วยนะครับสวัสดีครับ